เก็บกากข้าว
กูลืมข้าวไว้มันไปเฮียน สอบมันอยู่
ใช่ละ สองอย่างมันสูนมันจมอยู่ มันสิบ่ทันโรงเรียนจมห้องจม
ว่าว่ามันอยู่ ยานไปนอนดีในรถตาย
อืม
มันเป็นเด่นแม่นเงี้ยแนวบน
มักเล่นในรถยังวะ เก็บกากข้าว พี่น้องเอ๋ย
หอม
นางกะสิกินข้าว พ่อบ้านเก็บกากข้าวพี่น้องเอ๋ย
เดี๋ยวนี้ใส่กับลายเนี่ยน้ำพวกไปหาเสียง
ลาย ว่าอะไร ตายพี่เอ๋ยเปล่า จุดหนึ่ง สองสามนาที เอาเรื่องแม่มา เยื่อไหม เอากูลองแม่ น้ำห่วยห่วยอยู่ ลงลง
แสดงว่า อันข้อมงนั่นนี่เพิ่นเขาก็เฮ็ดไปเนี่ย
อืม มันเป็นทางที่ไปเขาไปหามาใส่หิมนะในไว้ที่ ในตู้ก็กินกันเนาะ
ที่เรื่อง เบิดอีกก็บอก เราไม่เห่าจะมาสอบเรื่องเลย
หมอนั่งอยู่เนี่ย อีถุงมือ
มา
แล้วส่วนมันบ่ซื้อหอมมะลิเนาะซื้อขาวขาวซื้อเนาะ
อืม
มันไปซื้อดู ได้บ่ ขาวขาวมันนุ่มมันหอมมะลิ
พอจมพอกินพอตู้กินมาแหละ กินบ่แซ่บบ่อยู่ท้องแล้วมันบ่อยากกินเนาะ ไม่เก็บหลายจัง
นี่ในหน้างานนั่นแหละ อืม